โอ้ยนี่ ถ้าไม่ติดว่าอยากให้งานเสร็จๆไปอะนะ ฉันได้เหวี่ยงกลางที่ประชุมแน่
แหมยายนา ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลยนะ พอเอาเข้าจริงอ่ะ แกก็เงียบเป็นเป่าสาบกลางที่ประชุมตลอดอ่ะ
ๆนู่น ว่าแต่แกเหอะ เห็นเงียบตั้งแต่ที่ประชุมจนเดินมาเนี่ย นี่แกโกรธจนพูดไม่ออก หรือว่าไม่สบายกันแน่เนี่ย
อืมฉันไม่ค่อยสบายอ่ะนี่ก็ปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ลืมตาไม่ค่อยจะขึ้นแล้ว
อ้าวหรอ ฉันกะจะแกวแสเล่นๆอ่ะ
ฉันว่านะ แกไปหาหมอดีกว่าไหม ลาครึ่งวันไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวงานเนี่ย ฉันดูต่อให้เอง
งั้นฉันฝากด้วยนะแก ฉันขอบใจแกสองคนมากนะ
อาการปวดหัวของคนไข้ผมวินิจฉัยแล้วนะครับว่าเป็นอาการมาจากความเครียดเบื้องต้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ดีจังค่ะที่ไม่เป็นอะไร งั้นดิฉันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ อันที่จริงดิฉันก็ว่าจะไม่มาพบคุณหมอ แค่จะทานยาแล้วพักก็พอ แต่เพื่อนๆนะสิคะ อยากให้ดิฉันมาเช็คให้แน่ใจ
ดีนะครับที่มาพบหมอตั้งแต่เนิ่นๆเพราะต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่เป็นอะไรแต่หลายๆโรคที่เราพบก็มาจากอาการปวดหัวนี่แหละครับ ดีที่คุณตัดสินใจมาพบหมอเพราะหมอเองก็จะได้ทำการตรวจร่างกายของคุณโดยละเอียดว่ามีโรคแทรกซ้อนอะไรหรือไม่ และก็เป็นผลดีต่อตัวคนไข้ด้วยครับ
แล้วอาการของอิมมีอะไรน่าเป็นห่วงเพิ่มเติมไหมคะคุณหมอ
เท่าที่ตรวจเบื้องต้นยังไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรรุนแรงครับ ในการรักษาเบื้องต้นผมจะจ่ายยาให้คนไข้เพื่อช่วยให้บรรเทาอาการปวดก่อน แต่คนไข้ต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตร่วมด้วย คนไข้ได้ทราบดีนะครับว่าเป็นเพราะอะไร
ทราบดีค่ะ ที่ผ่านมาอิมมัวแต่ห่วงงานมากเกินไปจนลืมห่วงร่างกายแล้วก็สุขภาพของตัวเองจริงๆ คุณหมอพอจะแนะนำอิมหน่อยได้ไหมคะว่าอิมต้องทำยังไงบ้าง
ต่อไปนี้คนไข้ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอพยายามไม่เครียดจนเกินไป และต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดความเครียดให้ได้มากที่สุดนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอ เออจริงสิ อิมว่าจะถามคุณหมอที่คุณหมอบอกว่าอาการปวดหัวมีหลายแบบมีแบบไหนบ้างคะ
ยินดีครับ อาการปวดหัวที่หลายๆ คนพบอยู่บ่อยๆ จะมีอยู่ 5 อาการหลักๆนะครับ อาการในแบบที่ 1 คืออาการที่คนไข้กำลังเป็น คืออาการปวดหัวรอบศีรษะบริเวณหน้าผากและขมับทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นอาการของโรคเครียด ถ้าหากปวดมากก็สามารถทานยาพาราเซตามอลช่วยได้ครับ ส่วนอาการที่ 2 คือการปวดหัวที่ขมับข้างเดียว โรคไมเกรน อาจปวดสลับข้างกันได้ หรืออาจปวดร้าวไปที่กระบอกตา มีอาการคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ แต่ก็สามารถทานยาแก้ปวดบรรเทาได้ครับ
สองอาการนี้นี่พบกันบ่อยในวัยทำงานแบบอิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนอาการที่ 3 คืออาการปวดหัวจุดกลางใบหน้า เป็นอาการที่เกิดมาจากไซนัสอักเสบ มักจะปวดที่บริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้าง บริเวณหน้าผาก บริเวณจมูก มีอาการไอ เจ็บคอ มีไข้ และมีน้ำมูกสีเขียวเหลืองครับ ส่วนอาการปวดหัวในแบบถัดมา คืออาการปวดหัวที่บริเวณกราม ขากรรไกร ซึ่งเป็นอาการของโรคข้อต่อขากรรไกรและกล้ามเนื้อบดเคี้ยว มักจะรู้สึกปวดที่บริเวณใบหน้า กกหู ขมับ และขากรรไกร จะทำให้อ้าปากไม่ขึ้นครับ
โหแบบนี้จะเคี้ยวหรือจะทานอะไรก็ลำบากสิคะคุณหมอ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะฉะนั้นระหว่างการรักษา คนไข้ก็ควรรับประทานอาหารอ่อนๆนะครับ ส่วนอาการปวดหัวในแบบสุดท้าย คือโรคหลอดเลือดสมอง โรคเนื้องอกสมอง เป็นอาการปวดหัวแบบรุนแรงที่มักจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ปวดหัวข้างเดียว ปวดบริเวณดวงตา มีการมองเห็นที่ผิดปกติ เห็นภาพไม่ชัด เกิดภาพซ้อน กล้ามเนื้อชาหรืออ่อนแรง ชัก มีไข้ คอแข็ง น้ำมูกไหล ตาแดง เวียนหัว ถ้าเกิดอาการแบบที่ว่าขึ้นมาเมื่อไหร่ คนไข้ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้ดีๆกับอิมอิมสัญญาค่ะว่าจะทำตามที่คุณหมอสั่งอย่างเคร่งครัดแกสองคนมีอะไร
ก็ตั้งแต่แกไปพบคุณหมอมานี่หน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
ฉันก็แค่เริ่มทำตามที่หมอสั่งอะพักผ่อนให้เพียงพอเครียดให้น้อยลงออกกำลังกายบ้างเท่านี้ร่างกายฉันก็ดีขึ้นเหมือนที่พวกแกเห็นเนี่ยแหละ